เหรียญที่คุณนิตยาส่งมา จะเป็นเหรียญพระราชินีนะคะเหรียญห้าสิบบาทพระราชินีเหรียญห้าสิบบาทพระราชินีนะคะป้านารับซื้อหก หกสิบบาทค่ะเหรียญนึงปกตินะคะขายไม่ได้หกสิบบาทแล้วก็ขายไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะคะรับซื้อช่วยช่วยกันค่ะช่วยกันช่วยกระจายสินค้าเดี๋ยวป้านาก็ขาย แต่ครุฑอ่ะไม่เป็นไรนะคะได้อยู่ได้อยู่ สตังรูค่ะสตังรูปกติเลยนะคะรับซื้อเหรียญละ เหรียญละแปดบาท ถ้าเหรียญละแปดบาทนะคะถ้าเป็นอย่างเหรียญอย่างนี้นะคะนี่ยกตัวอย่างให้ดูค่ะ เอ่อไม่ไม่รับนะคะไม่รับเพราะว่าเขาไม่เป็นสภาพ สภาพความไม่สมบูรณ์อ่า เอฟ ซี ไม่ซื้อต่อขายไม่ได้นะคะเหรียญนี้จะไม่เป็นไรเอาไม่ว่ากันส่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็ให้ก่อนเพราะเหรียญเดียวเท่านั้นแปดบาทไม่เป็นไรหรอกเนาะ ให้ได้ค่ะ มาดูต่อ นะคะเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ชม เหรียญห้าบาท เหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์เอ่อพศ สองพันห้าร้อยนะคะยี่สิบห้าตังค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาทค่ะยี่สิบห้าตังค์สองพันห้าร้อย ห้าบาทครุฑ เฉียง เหรียญห้าบาทค่ะครุฑเฉียงรับซื้อ เหรียญละสิบสองบาทนะคะห้าบาทครุฑเฉียงอันนี้หนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาท เหรียญ สองยูโรค่ะรับซื้อเหรียญละ สองยูโรนะสี่สิบบาทค่ะเหรียญหนึ่งนะคะเหรียญละค่ะสี่สิบบาทสองยูโร เหรียญ เหรียญบาทเรือหงส์เหรียญบาทเรือหงส์ป้าน่าจะต้องพูดว่ารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ป้านาเขียนไปนะคะป้านาเคยเขียนว่าหนึ่งบาทหนึ่งจุดห้าศูนย์บาท คนเข้าใจว่าร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาท ไม่ใช่หนึ่งจุดห้าศูนย์นะคะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะต้องต้องต้องเขียนใหม่แล้วต้องเขียนว่าบาทห้าสิบ ค่ะหนึ่งบาทเรือหงส์รับซื้อบาทห้าสิบนะคะบาทห้าสิบ ค่ะหนึ่งบาทเรือหงส์บาทห้าสิบหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยห้า หนึ่งบาทตราแผ่นดินก็จะมีสามพศนะคะที่เห็นชัดเจนที่ที่เจออยู่ทุกวันนี้ค่ะจะมีสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่ค่ะสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะเหรียญนี้ค่ะเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละ สี่บาทค่ะสองพันห้าร้อยถ้วนนะห้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบบาท สองพันห้าร้อยสี่คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์นะคะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทค่ะ นะคะอันนี้ราชินีห้าบาท ปกติเหรียญห้าบาทป้าจะรับซื้อเจ็ดบาทแต่เหรียญห้าบาทอันนี้เป็นอะไรที่ ไม่ได้ราคาหงบาทห้าสิบ ตราแผ่นดิน สี่บาท หงบาทห้าสิบซีเกมปกติไม่รับซื้อนะคะแลกหน้าเหรียญ หงบาทห้าสิบ หงบาทห้าสิบ ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อย หนึ่งบาท ครุฑเฉียงสิบสองบาท หนึ่งบาทสองพันห้าร้อย หนึ่งบาท อ่ะห้าสิบตังค์ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยหนึ่งบาท เหรียญห้าสิบบาท พระพันปีอะค่ะเหรียญห้าสิบบาทพระราชินีเหรียญนี้เขาจำนวนผลิตเขาเยอะนะคะเหรียญห้าสิบบาททั้งสิ้นจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสองวาระด้วยกันนะคะเหรียญพระราชินีนี้เป็นวาระที่สิบเอ็ด ออกเมื่อปีสองห้าห้าเก้านะคะสุดท้ายก็คือจุฬาภรณ์ค่ะ เขาจะใส่กระปุกมาแบบนี้ที่กระปุกเขาก็จะมีเขียนเหมือนกันคือเขียนว่า เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เจ็ดรอบค่ะชนิดราคาห้าสิบบาทจำนวนสิบเหรียญ หน้าเหรียญคือห้าร้อยบาทค่ะ สำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์ กล่องหนึ่งค่ะเขาบรรจุสิบเหรียญ เคยได้รับความนิยมสูงอยู่นะเคยมีราคาสูงเคยเคยขายได้เหรียญหนึ่ง น่าจะถึง สองร้อยกว่าบาทอะค่ะเกินร้อยนะคะเหรียญนี้เคยขายได้เกินเกินร้อยเกินร้อยไปถึงสองร้อยโดยประมาณแต่ปัจจุบันนะคะเหรียญนี้นะคะไม่ไม่ข้ามร้อยค่ะซื้อขายกันไม่เกินแปดสิบแน่นอนอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบค่ะ ยังยังไม่เคยปรากฏใครขายได้แปดสิบนะคะถ้าใครขายได้ถึงแปดสิบบาทนี่ถือว่าได้ราคามากค่ะเหรียญทุกเหรียญนะคะตอนนี้ทุกเหรียญทุก ของสะสมอะค่ะของสะสมทุกรายการ ราคาแบบ น่าเก็บสะสมอะค่ะเหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มสะสมนะคะ เป็นโอกาสดีของคนที่ เริ่มจะมาสะสมใหม่เพราะราคาจับต้องได้ค่ะราคาแบบตอนนี้นะคะบอกว่าดีที่สุดเลยเหมาะที่สุดสำหรับ นั่นแหละค่ะที่บอกอะนะคะ เก็บไว้ ป้านาคิดว่าไม่น่าจะลงต่ำไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะหน้าเหรียญเขาก็ห้าสิบบาทใช่ไหมคะซื้อขายกันตอนนี้ราคาก็ เกินหน้าเหรียญนิดหน่อยเองนะคะอย่างที่ป้านารับซื้อก็ป้านารับซื้อหกสิบบาท ค่ะป้านาก็ขายบางทีป้านาก็ขายตามที่รับซื้อเลยค่ะ ไม่มีกำไรก็มีนะคะ แต่ถ้าถึงจะขาดทุนก็ขาดทุนน้อยเห็นไหมคะหน้าเหรียญเขาการันตีอยู่แล้วห้าสิบใช่ไหมคะยังไงก็ราคาก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบอยู่แล้วอ่า ถือว่า เจ็บตัวน้อย